สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่วิชาการงานอาชีพ เรื่องการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนั้นหมายถึง การทำงานเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวันที่นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ โดยไม่เป็นภาระของผู้อื่น เรามาดูกันเลยนะคะว่า การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนั้นมีอะไรบ้าง 1. การจัดเก็บและบำรุงรักษาของเล่นของใช้ส่วนตัว 2. การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน 3. การทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน 4. การทำความสะอาดรองเท้าเป็นต้น คุณครูก็มีคลิปวิดีโอตัวอย่างของการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน การทำความสะอาดรองเท้านักเรียน มาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
งานเพื่อช่วยเหลือตนเองกันนะครับ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองหมายถึง การทำงานเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวัน ที่นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ โดยไม่เป็นภาระผู้อื่น เช่น การจัดเก็บและบำรุงรักษาของเล่น ของใช้ส่วนตัว การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน การทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน การทำความสะอาดรองเท้าเป็นต้นนะครับ การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การเรียนได้แก่ กระเป๋านักเรียน สมุด หนังสือ ดินสอ ยางลบ และไม้บรรทัด เป็นสิ่งที่นักเรียนใช้เป็นประจำ ทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน การจัดเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้ให้พร้อมใช้งาน หยิบใช้ได้ง่าย และไม่สูญหายมีหลายวิธีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การจัดสมุดหนังสือลงในกระเป๋านักเรียน ตามตารางเรียนแต่ละวัน การเหลาดินสอให้แหลม ใส่ไส้ดินสอกด แล้วเก็บดินสอพร้อมยางลบ ใส่ในกล่องดินสอ เก็บไม้บรรทัด ลงในกระเป๋านักเรียนเป็นต้นนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ ประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ได้แก่ การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน การทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน และการทำความสะอาดรองเท้า มีประโยชน์ดังนี้นะครับ 1. ฝึกการพึ่งพาตนเอง และความมีระเบียบวินัยในการดำเนินชีวิต 2. แบ่งเบาภาระของสมาชิกในครอบครัว 3. อุปกรณ์การเรียนไม่สูญหาย 4. กระเป๋านักเรียนและรองเท้าสะอาดน่าใช้ 5. ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์การเรียน กระเป๋านักเรียน และรองเท้านักเรียนใหม่ เพราะดูแลรักษาดีจึงใช้งานได้นานนะครับ นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง มีประโยชน์มากขนาดไหน มาดูการทำความสะอาดรองเท้านักเรียนที่เป็นรองเท้าหนังกันนะครับ รองเท้าที่เราสวมใส่ในชีวิตประจำวันมีหลายชนิด รองเท้านักเรียนที่ทำด้วยหนัง รองเท้าผ้าใบ เป็นต้นนะครับ ซึ่งเมื่อสวมใส่ไปสถานที่ต่างๆ ต้องเหยียบย่ำดิน โคลน หรือน้ำ อาจทำให้รองเท้าเปรอะเปื้อน หรือสกปรกได้ ดังนั้นจึงควรรักษาความสะอาดของรองเท้าอยู่เสมอ เพื่อให้มีรองเท้าที่สะอาดสวยงาม ไว้สวมใส่ได้ไปอีกนานนะครับ การทำความสะอาดรองเท้านักเรียนที่เป็นรองเท้าหนัง ควรมีกระบวนการดังนี้นะครับ วางแผนการทำงาน 1. กำหนดเป้าหมายในการทำความสะอาดรองเท้า เพื่อให้รองเท้าสะอาดและใช้งานได้นาน 2. กำหนดวิธีการทำความสะอาดรองเท้า ขั้นตอนต่อมานะครับ
การทำงานตามแผน
ทำความสะอาดรองเท้าตามที่วางแผนไว้ ขั้นตอนต่อมานะครับ ประเมินผลการทำงาน ดูผลงานว่าสำเร็จตรงตามเป้าหมายหรือไม่ มีข้อบกพร่องอย่างไร จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ไม่ควรนำรองเท้าที่ทำมาจากหนังไปตากแดดเป็นเวลานาน เพราะจะทำให้หนังแตกและเสื่อมสภาพเร็วนะครับ
หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆทุกๆคน สามารถทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองได้ โดยไม่เป็นภาระของผู้ปกครองนะคะ อย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปฝึกปฏิบัติกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ